แจกทริคส่องเภสัชปลอม เอ้า แล้วเขาเป็นใครกันน่ะเขาก็คือคนทั่วไปเนี่ยแหละที่มาขายยา ซึ่งข้อควรระวังนะ ถ้าไปซื้อยากับเขาเนี่ยเราอาจเกิดอาการแพ้ยา อาการแพ้ยาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องตลกนะ มันมีเคสที่คนไข้เสียชีวิตจากอาการแพ้ยาแล้ว หรืออาจจะไม่ซวยขนาดนั้นหรอก แต่เราก็จะกินยาไม่ได้ผลไง ยกตัวอย่างสมมุติถ้าเราปวดขามา ถ้าคนที่ไม่ใช่เภสัชจ่ายยานะเขาอาจจะจ่ายยาแล้วมันไม่ได้ผล แจกเคล็ดลับวิธีดูว่าร้านเนี้ยเภสัชจริง ๆ แน่นอน อันแรกครับเขาต้องใส่เสื้อกาว หรือเภสัชบางคนอาจจะไม่ใส่เสื้อกาวก็ได้ แต่มันน่ะจะมีวิธีการซักประวัติอะที่ทำให้เรารู้เลยว่าคนนี้เป็นเภสัช เภสัชตัวจริงนะจะพยายามซักประวัติหาอาการดูว่าไอ้โรคเนี้ยหรืออาการอันเนี้ยอะไรคือต้นตอ แล้วเขาจะซักประวัติเยอะเพื่อที่จะหายาที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน และที่สำคัญแพ้ยาโรคประจำตัวเภสัชตัวจริงเนี่ยไม่พลาดแน่นอน แต่ใดๆก็ตามบางร้านเนี่ยเขามีผู้ช่วยเภสัชเนาะที่ควบคุมโดยเภสัชกร พี่เบนว่าอันเนี้ยเรารับคำแนะนำจากเขาได้นะ เพราะผู้ช่วยเนี่ยมีข้อดีข้อหนึ่งเลยที่พี่เบนซ์สัมผัสตอนที่เราอยู่ร้านยา คือเขาพูดภาษาศัพท์ที่เราเข้าใจง่ายอ่ะใครอยากฟังพี่เบนซ์เล่าด้านมืดอีก พิมพ์คอมเมนต์มาแล้วมาเจอกัน EP ต่อไป